หนึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ S Gear Auto ปี สองพันสิบแปด สีดำคันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรถ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ ไฟด้านหน้าก่อนค่ะคุณผู้ชมคะไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ Daytime ค่ะ ด้านล่างค่ะคุณผู้ชมค่ะด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคะ โอ้โห ชัดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะล้อแม็กค่ะคุณผู้ชมล้อแม็กเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ไอ้ก็พาไปดูรอบๆคันของ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะโอ้โหสภาพถือว่าใหม่และน่าใช้งานมากๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะสำหรับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะคุณผู้ชมค่ะสี่จุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมหมดห่วงเรื่องการถอยหลังไปเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ คันนี้มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหสะดวกสบายมากๆเลยใช่ไหมคะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไอจะพาไปดูด้านในของ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ ว่าด้านในสภาพดีขนาดไหนนะคะ ตามไอมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะไอจะบอกก่อนว่าเบาะค่ะคุณผู้ชมคะเบาะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะคะ สภาพนี่ถือว่าใหม่และพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นปุ่ม start นะคะ โอ้โห ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มีจอ Active Driving Display Voice Recognition ด้วยนะคะ โอ้โห สะดวกสบายสุดๆไปเลยค่ะ มีระบบ iStop Off ด้วยนะคะ เป็นระบบช่วยประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็มีระบบ ที ซี เอส ด้วยนะคะ สำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะคะสำหรับจอเป็นจอ แอล ซี ดี Touch Screen นะคะ สามารถเล่นได้ทั้ง เอ็ม พี สาม สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth ได้ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ โอ้โห ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ กล้องถอยหลังถือว่า โอ้โห ชัดมากๆเลยนะคะ หมดห่วงเรื่องการถอยหลังเลยนะคะ กล้องบันทึกการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ การใช้งานใช้งานไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบ กิโลค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ S Gear Auto ปี สองพันสิบแปด สีดำคันนี้นะ เป็นรถที่ใช้น้อย เป็นรถที่สภาพดีนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังราคาให้ดีนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ ราคาถือว่าถูกใจและโดนใจคุณผู้ชมมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจทิ้งช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ